ผมเลือกที่จะขึ้นด้านหน้าของรถนะครับ ของรถไฟนะ เพราะอยากรู้ว่าไม่มีคนขับเป็นไงครับ ทีนี้ก็นี่แหละครับ ประตูแรกเลย หน้าสุดเลยอย่างเงี้ยครับ ผมอยู่หน้าสุดด้านขวานะ เพราะว่าด้านซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ มันจะมาบังไว้นะครับ อันนี้คนที่ได้ที่นั่งนะครับ ส่วนผมยืนครับ ถ่ายด้านหน้าสุดเลย โอเคไหมครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะว่าเป็นไง เห็นไหมครับ รถไฟโมโนเรล รางเดียวนะ อันนี้ป้ายครับ ป้ายอยู่ด้านขวามือของผมนะครับ อันนี้หน้ากระจก ไอ้คนที่อยู่ด้านหลังนะครับ นะ ด้านหลังประมาณนี้ครับ ด้านหลังส่วนใหญ่จะยืนครับ ที่นั่งมีน้อยนะ อ้าว รถเดินทางไปแล้วครับ ออกเดินทางแล้ว รอชมนะครับ ผมถ่าย พยายามไม่ให้มือสั่นนั่นแหละ ก็ถ่ายเห็นไหมครับ เนี่ย ก็เป็นรางเดียวนะครับ ไหลไปเรื่อยครับ ยังไม่บรรยายเลยนะครับ รถกำลังวิ่งอยู่นะ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มีโค้งข้างหน้าด้วย เดี๋ยวรอดูรถเข้าโค้งครับเป็นไง จะมีเสียงดังไหมตอนเข้าโค้งนะครับ นะครับ อันนี้เข้าโค้งแล้วนะ สถานีต่อไปทิพวรรณครับ นะ มีทั้งขึ้นเนินลงเนินนะครับ อ่า ตรงรางบางช่วงมีเป็นโลหะด้วยนะครับ เห็นไหมครับ น้ำตาลเข้มๆอ่ะ เป็นเหมือนสีโลหะนะ แทนที่จะเป็นปูนอย่างเดียว ส่วนรางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีรางโผล่ลงไปทางด้านล่างนะครับ มีรางโผล่เข้าไปตรงด้านล่างนะ ไม่รู้รางเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ อันนี้ก็ไปประมาณนี้ อ้าว ตรงก่อนสถานีอะไรเนี่ย โค้งเยอะหน่อยผมจำไม่ได้นะครับ ผมถ่ายไว้ว่ามันโค้งเยอะดี เส้นเนี้ย เลยจับกล้องมาถ่ายวิดีโอคลิปไปก่อนนะครับ ตรงนี้โค้งไปโค้งมาก่อนจะเข้าสถานีครับ ผมจำสถานีไม่ได้นะ มันจะคือช่วงที่โค้งเยอะกว่าเพื่อนครับ ตรงนี้นะ จากสำโรงไปที่สถานีหัวหมาก ตรงนี้โค้งเยอะที่สุดแล้ว บางที่ก็เป็นขึ้นเนินลงเนินก็มีนะครับ นะ ทีนี้ผมจะหาคลิปที่มันวิ่งสวนกันให้ดูก่อนนะครับ หาก่อนนะครับ อ่ะ เจอแล้วมาดูคลิปที่วิ่งสวนกันนะครับ เห็นไหมครับ โมโนเรลนะครับ รางเดี่ยว ตัวรถไฟวิ่งคร่อมนะครับ ถ้าไปมาเลเซียนี่ถ้าผม ผมเห็นตรงพื้นรางนะครับ เราจะเห็นว่ามีตัวเป็นล้อยาง ล้อยางหมุนอยู่นะครับ หมุน หมุนด้านข้างนะ หมุน